สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอิงครับ ครับพี่น้องกะ อย่างที่เห็นนะครับ พอดีถ่ายคลิปมื้อนี้มีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นคอมเมนต์เข้ามา ก็สิเป็นพวกขี้อิจฉานั่นล่ะพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า เงินเดือนก็ได้เงิน YouTube ก็ได้คือสิบ่ไปไสดอกเนาะเพิ่นว่า ก็อยากสิบอกให้ทราบนะครับว่า บ่าวโทนคืออยู่นี่ ดูแลนะครับคอยดูแลทรัพย์สินคอยดูแลชื่อเสียงแล้วก็คอย เป็นหูเป็นตาเป็นมือเป็นตีนให้กับครอบครัวน้องนะครับคอยเฮ็ดทุกอย่าง ไอ้ เกี่ยวกับ กิจกรรมทางบ้านนะครับ แต่บ่าวโทนบ่รับเงินเดือนนะครับพี่น้องไม่รับเงินเดือนนะครับ และก็อยู่ด้วย ถ่ายคลิปนี่แหละครับ มีรายได้จาก YouTube ก็นำมา ซื้อนั่นซื้อนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ คือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นนั่นแหละครับ เพราะว่าสิเป็นอาหารน้องๆหรือว่า ของมาเฮ็ด ไอ้ในอันนั้นอันนี้นะครับนี่ คือเนี่ยครับ ท่อที่มาต่อน้ำ อันนี้ก็ซื้อเองครับแต่แม่หน่อยก็บอกอยู่ดอกว่าซื้ออีหยังกะ ให้ จดมาแล้วก็เอาบิลไปเบิกเงินนำเพิ่นนะครับแต่ว่าบ่าวโทนบอกว่า บ่เป็นหยังนะครับอยากซอยลดค่าใช้จ่ายนะครับอยากซอย ลดภาระ ให้ครอบครัวเพิ่นนะครับมีโอกาสกะ อยากให้มาลัยน้องคือวันที่สิบสองที่ผ่านมากะเป็นมาลัยให้กับน้อง อุ๋งอิ๋งนะครับ จากบ่าวโทนแบ้น้อยนะครับ และกะเงินที่นำมากะล่าสุด ที่บ่าวโทนสั่งมากะสิมีเบาะแมว อาหารตูหรู และกะ เป็น กาวดักหนูนะครับเพื่อที่จะมาติดไม้ ติดแมงวันครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ว่า มันได้ผลบ่พี่น้อง เอากาวมาติดใหม่ หล่อแมงวัน นี่ มันก็ติดดีอยู่ได้ล่ะ บางลงทันตาเห็นนะครับพี่น้องลองติดเบิ่งใหม่หนึ่งนะครับบ่ได้ติดหลายนะครับแล้วก็ นี่อีก ที่สั่งมานะครับ ก็คือตัวนี้ครับ นี่แบบนี้มันจังค่อยคือของแท้เนี่ยครับพี่น้อง มื้อนั้นน่ะสั่งสี่แผงครับจากเพจ Facebook นะครับจากเพจ สี่แผงครับ ได้กล่องสำนีมา แต่นี่คือสองแผงครับได้ขนาดนี้มาเนี่ย ตัวนี้นี่น่าเชื่อถือน่าแกะครับเดี๋ยวจะแกะให้เบิ่งครับ หลังจากที่เราแกะออกมานะครับมันก็จะ เป็นแบบ นี้ครับ เฮ้ย ถ้าแบบนี้สองแผงค่อยว่ากันน่ารักน่าลุ้นหน่อย ผมก็ยังงงอยู่ สี่แผงสิเอาไปใส่ไว้แนวใด กล่องน้อยกว่านี้อีกได้มื้อนั้นนะกล่องน้อยกว่านี้คือกล่องซองซองใส่บัตรเลยครับ แต่มื้อนั้นน่ะกล่องน้อยกว่านี้อีกสี่แผง แผงโซลาร์เซลล์สี่แผงแล้วก็ หลอดสปอตไลท์สี่หลอดพุ่นว่า สรุปก็คือสี่ชุดนั่นแหละครับ สิเอาไปใส่ไว้แนวใดผมว่า ขนาดเอาไอ้ กระจกส่องหน้ากับไอ้อันนั้นใส่ก็ยังสิใส่บ่หมดอยู่ นี่ครับ นี่คือ สปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ นี่ อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์การติดตั้งครับ นี่ครับ นี่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับ นี่ ตัวนี้คือ สองชุดนี่อยู่ที่เก้าร้อยกว่านะครับสั่งจาก Lazada ครับพี่น้อง สองชุดนี้เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ มื้อนั้นส่งจากเพจ บ่ไหวครับ เข้าหน้าเพจก็บ่ได้ สิเข้าไปชมหน้าเพจเข้าบ่ได้ก็เลย คนเพิ่นมาส่งของก็โอเคครับถือว่าเพิ่น save ซอยลูกค้านะครับ จาก ไอ้ ขนส่งของ เร็วปันแสงนะครับ ขนส่งของเร็วปันแสงเพิ่นเพิ่นว่าบ่ต้องเปิดดอกอ้ายเพิ่นว่าผมบ่อยากให้เจ้าเสียเงินนำเพิ่นว่า ก็โอเคครับเพราะว่าเบิ่งแล้วมันไม่ใช่อ่ะครับมันไม่ตรงปกนะครับ ผมคิดจินตนาการตอนแรกนั่นว่าแม่นสิมาลังซ้ำไอ้ ลังของตลาดนัดพู้นแหล้วว่าสี่ชุด ถือออกมาอุ้มออกมาว่าแม่นไอ้ กล่องขนม น้อยๆอีหยังล่ะผมว่า พอแต่เบิ่งราคาอ่านเบิ่งไฟโซลาร์เซลล์เพิ่นว่าโอ้ยบ่แม่นดอกก็เลยว่า นี่ครับ สองชุดนะครับ แพ็คของมาดีนะครับร้านนี้ถือว่าโอเคเลยครับจาก Lazada นะครับนี่ สองชุดครับ จะไปติดหน้าห้องน้ำใหม่ครับส่องไปทางต้นมะม่วงนะครับส่องไปทาง ไอ้คอกงัวครับรอชมว่า มันจะสว่างขนาดไหนแล้วก็มันจะอยู่ได้ฮอดเช้าบ่นะครับเนี่ย สองชุดครับ นี่ นี่คือเงิน YouTube นะครับนำมาเพื่อไอพัฒนาองค์กรนะครับ แล้วก็ซื้ออาหารซื้อขนมให้น้องๆนะครับ และก็ให้แม่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ แล้วก็ให้ของขวัญเจ้าของอีกนะครับ พี่น้องก็ถือว่าเอาไว้ใช้แต่ก็เก็บเพื่อที่จะสร้างความฝันตามความฝันของตัวเองนะครับ ได้เฮ็ดแล้วมีความสุขครับพี่น้อง เงินเฮามันก็อยู่นี่ล่ะเฮาก็ได้จากนี่เฮาก็ต้องเอามาเฮ็ดเอามาใช้เอามาสร้างอยู่นี่นะครับเฮาบ่ได้นำไปทางอื่นนะครับ ผู้ใดเดือดร้อนมาพอซอยได้เฮาก็ซอยนะครับ แต่ว่าการซอยเหลือคน ถ้าเกิดว่าเฮาซอยแล้ว เขาเห็นคุณค่าของเฮาเฮาก็ซอยเขาได้อยู่ตลอดนั่นล่ะครับพี่น้อง แต่ถ้าเฮาซอยแล้ว เขาบ่เห็นคุณค่าของเฮาก็คือสิเป็นการซอยเหลือกันแบบครั้งเดียวจบนะครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝากเขามาเบิ่งคลิปให้นะครับพี่น้องเขามาเบิ่งคลิปวิดีโอนะครับ เบิ่งคลิปของทางพ่อเอกแล้วก็ฝากมาเบิ่งคลิปทีมงานหลังบ้านสนับสนุนนะครับ เบิ่งโฆษณาให้เป็นกำลังแรงใจเนาะครับเนาะบ่มีอิหยังถ่ายให้เบิ่งก็สิถ่ายเรื่องแบบนี้แหละครับถ่ายพวกนี้ให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ถิ่มบ่ปานะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวสิหาหม่องติดตั้งในบาทนี้สิติดหม่องใดละบาทนี้สิติดแนวใดละบาทนี้ <laughs> สิบ่ได้เจาะหลังคาซะบ่นี่ครับ ไฟสวยครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ เนี่ย รูปแบบรูปทรงสวยงามครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ